ภาพรวมของงานรักษาความปลอดภัยของคณะแพทย์เนี่ยตอนสัก 3 ปีที่แล้วที่เราเริ่มงานเนาะก็เราก็พบว่าตอนนั้นสมัยนั้นยังแยกศูนย์อยู่ระหว่างศูนย์หัวใจเศรษฐกิจกับโรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทย์นะครับ เราก็พบว่าเอ๊ะถ้าเราเอามารวมกันเนี่ยเราจะสามารถประหยัดงบประมาณได้ประมาณปีละ 5 ล้านกะว่า 4 ปีประหยัดไปปีละ 5 ล้านคือ 20 ล้านเนี่ยเราต้อง เอาที่ประหยัดไปเนี่ยนะฮะมาทำเป็นลักษณะเป็นดิจิตอลนะครับเราก็ต้องใช้กำลังคนน้อยลงนะฮะแต่ขณะเดียวกันเราจะใช้ระบบ IT เข้ามาเกี่ยวข้อง จึงมีการวางระบบ fiber optic นะครับตอนแรกปีแรกเลยที่ทำก็คือว่าเอาเงินมา 7 ล้านบาทนะครับเอามาทำ fiber optic แล้วก็มาใส่กล้องในช่วงแรก เราทำโดยรอบคณะทั้งหมด 320 ตัวพร้อมกับเสา แล้วก็ LPR นะก็คือไอ้กล้องที่จับจดจำทะเบียนรถนะครับแล้วก็พร้อมกับ Face Recognition อีกประมาณ 12 จุด เราใช้วิธีว่าทำเป็น War Room นะฮะเป็น center แล้วก็มีการปรับระบบงานใหม่นะครับระบบ patrol ก็จะน้อยลงนะครับแต่ใช้วิธี patrol ผ่านกล้องแทนนะครับทั้ง 320 จุด ต่อมาในปัจจุบันเนี่ยเข้ามาผ่านมาแล้ว 3 ปีนะครับเราก็มีงบประมาณที่เราประหยัดได้เนี่ยก็เอามาใช้นะฮะเราไม่ได้เขียมนะฮะเอามาใช้ปีนี้ก็จะลงอีก 8 ล้านบาทนะครับ8ล้านก็จะเริ่มจัดการที่หอพักนักศึกษาแพทย์ เราจัดการไปแล้วพักหนึ่งนะฮะแต่ว่าเราจะดึงรวมศูนย์มาที่ war room แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นที่อาคารเวชวิชาคาร ที่เราจะทำปีนี้นะครับ รวมถึงลานจอดรถที่ตรงหนองแวงแล้วก็ป่าแดงด้วยนะครับ เนื่องจากอาจจะมีเหตุ หรืออะไรที่ไม่ทำให้ผู้ใช้บริการรวมทั้งบุคลากรเราที่จอดรถบริเวณนั้นเนี่ยไม่สะดวกสบายนะครับ แล้วก็รู้สึกไม่ปลอดภัย ก็หวังว่าจะเสร็จสิ้นภายใน 6 เดือนหรือปีหนึ่งนะครับ เพื่ออนาคตเราจะได้เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น ถัดไปก็จะเกิดขึ้นไวๆนี้ในอีก 1 ปีนะฮะก็คือการจัดการระบบความปลอดภัยอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง access control นะครับเราจะติดตัว access control ที่ใช้บัตรแตะนะฮะ250 กว่าจุดนะฮะแล้วก็เพิ่มกล้องวงจรปิดอีก 128 ตัว แล้วก็จะไป co กับ IP phone นะฮะซึ่งต่อไป IP phone ก็จะมีจอด้วยนะครับ จะมีตามสำนักงานต่างๆ จะมีจอเพื่อกดดูกล้องวงจรปิดของตัวเขาเองนะครับที่หน้าสำนักงาน อีกน่าจะ100กว่าตัวนะที่เป็นที่ดูจอนะฮะส่วน IP phone มัน 1,500 ตัว อันนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งซึ่งจะเป็นโครงการของคู่สายโทรศัพท์ อย่างไรก็ดีเราจะใช้ระบบพวกนี้ผ่าน fiber optic ที่เราวางโครงข่ายตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วนะฮะปีกว่าๆที่แล้วนะฮะที่ลงเงินไปตั้ง 7 ล้านแล้วก็กล้อง 300 กว่าตัว ก็คาดว่าเร็วๆนี้มันก็จะเสร็จสิ้นภายใน 1 ปีนะฮะ อีกอันหนึ่งที่ได้ทำไปแล้วก็คือเรื่องของลานจอดรถนะครับในอดีตเนี่ยเราจะพบว่าเป็นลักษณะบัตร MIFARE มาแตะแล้วให้ไม้กระดกเปิดนะฮะ ตอนหลังก็เปลี่ยนเป็นบลูทูธเพราะว่าเกิดความไม่สะดวกเนื่องจากจะต้องเปิดกระจกรถนะครับ แล้วก็บัตรก็มีการสูญหายหรือว่ามีการถูกก๊อปปี้ได้นะจริงๆ ตอนหลังเป็นบลูทูธบลูทูธก็มีปัญหาอีกนะฮะเราก็เลยครั้งนี้พอเรามาจัดทำเราก็เลยทำเป็นระบบ LPR คือ License Plate Recognition ก็คือเห็นทะเบียนรถแล้วก็ไม้กระดกเปิดนะครับตอนนี้ก็ทำเป็นต้นแบบ 2 ลานแล้ว ถัดไปเราจะทำให้ครบนะฮะทั้ง 4-5 ลานทั้งหมด แล้วก็ ที่สำคัญคือนอกเวลาราชการบุคลากรและนักศึกษายังสามารถเข้ามาใช้บริการได้ด้วยการ register ทะเบียนรถซะนะครับแล้วก็ท่านเอารถเข้ามาตั้งแต่บ่าย 3:30จนถึง6โมงเช้าได้เนี่ยโดยที่ท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่าต้อง move รถออกก่อน6โมงนะฮะเพื่อที่จะได้คนที่เขาเสียตังค่าที่จอดรถรายเดือนเขาก็จะได้เข้ามาใช้บริการตามสิทธิ์ของเขานะครับ ก็อันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะครับซึ่งก็เราเริ่ม2ลานก่อนนะฮะหลังจากนั้นพอ LPR อีก3ลานนี้สำเร็จเรียบร้อยดีก็จะสามารถจะทำได้ทุกลานต่อไป ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมบดินทร์กุตันครับตำแหน่งหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้จะมาแนะนำหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องความปลอดภัยให้กับบุคลากร นั่นก็คือหน่วยรักษาความปลอดภัยของคณะแพทย์ครับ หน่วยรักษาความปลอดภัยของคณะแพทย์มีบทบาทหน้าที่หลักในเรื่องการดูแลความปลอดภัยอยู่3ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือบุคลากร ทางการแพทย์นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีจำนวนประมาณ 6,500 คนนะครับนักเรียนนักศึกษา ผู้ป่วยนะครับซึ่งเดินทางมาทำการรักษาหรือมาติดต่อราชการในพื้นที่คณะแพทยศาสตร์รวมๆแล้วก็เกือบ 10,000 คนต่อวันนะครับในส่วนที่2นั่นก็คือดูแลในเรื่องความปลอดภัยอาคารสถานที่ทรัพย์สินสิ่งของของทางราชการ ในส่วนที่3นั่นก็คือเอกสารสำคัญข้อมูลข่าวสารที่เป็นความลับของทางราชการนะครับให้ปลอดพ้นจากการถูกโจรกรรมจารกรรมหรือการบ่อนทำลายในส่วนที่2นั่นก็คือภาระงานรองนะครับในส่วนในเรื่องการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในพื้นที่นะครับรวมทั้งการช่วยเหลือป้องกันบรรเทาสาธารณภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของคณะแพทยศาสตร์นะครับ อัตรากำลังของเจ้าที่รักษาความปลอดภัยประกอบไปด้วย2ส่วนนะครับนั่นคือในส่วนที่เป็น ลูกจ้างประจำ พนักงานมหาวิทยาลัยด้วยจำนวน30คนนะครับแล้วก็ในส่วนที่2เป็นเจ้าหน้าที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับซึ่งเป็นเอาท์ซอร์สจำนวนกว่า95คนพื้นที่ที่เราดูแลรับผิดชอบเฉพาะในส่วนของโรงพยาบาลก็คือจำนวน195ไร่นะครับและถ้ารวมพื้นที่ลานจอดรถ แฟลตศูนย์แพทย์หมู่บ้านศูนย์แพทย์ก็รวมกว่า500ไร่นะครับ อัตรากำลังในพื้นที่ของเราทั้งสองส่วนนะครับมีการฝึกทบทวนนะครับแล้วก็เพิ่มเติมในทักษะต่างๆที่เกี่ยวข้องในเรื่องการดูแลความปลอดภัยของบุคลากรทักษะการให้การจราจรนะครับการช่วยเหลือกู้ชีพขั้นพื้นฐานนะครับหรือ Basic Life Support นะครับรวมทั้งการเจรจาต่อรองนะครับในกรณีเกิดเหตุการณ์ที่ ไม่มีความสงบในพื้นที่รวมทั้งทักษะในเรื่องการเข้าถึงยึดตึงนะครับหรือควบคุมจับกุม บุคคลที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวในพื้นที่ของโรงพยาบาล นอกจากในเรื่องการเพิ่มพูนทักษะให้กับเจ้าที่รักษาความปลอดภัยแล้ว ในพื้นที่ของเรานั้นก็ยังมีอุปกรณ์ ซึ่งเราพยายามที่จะเป็น Smart Security ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องกล้องวงจรปิด ทั่วทั้งพื้นที่ของคณะแพทยศาสตร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ด้านนอกของโรงพยาบาลหรือตามเส้นทางต่างๆ ก็จะมีกล้องวงจรปิดที่สามารถตรวจจับป้ายทะเบียนนะครับ หรือเป็นจุดที่เป็นemergency call หรือร้องขอความช่วยเหลือในกรณีต่างๆได้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยในส่วนที่เป็น emergency call เราติดตั้งทั้งหมดจำนวน 12 จุด ทั่วทั้งพื้นที่ของคณะแพทยศาสตร์ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าร้องขอความช่วยเหลืออย่างเดียวนะครับ อาจจะสอบถามเส้นทาง สอบถามลานจอดรถนะครับ ให้กับบุคลากรหรือผู้มารับบริการของคณะแพทยศาสตร์ของเราได้ ในส่วนของภายในของคณะก็จะมีกล้องวงจรปิดที่สามารถตรวจจับใบหน้าได้นะครับ ซึ่งก็สามารถติดตามหรือดูพฤติกรรมของบุคคล ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรเราเอง หรือบุคคลที่ต้องสงสัยที่เข้ามาในเวลาวิกาลนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ทันสมัยของคณะแพทยศาสตร์ของพวกเรานะครับ ซึ่งหน่วยรักษาความปลอดภัยมีความพร้อมที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับบุคลากรของคณะแพทยศาสตร์รวมทั้งผู้มาติดต่อราชการในพื้นที่ของเรานะครับ โดยเรามีมอตโต้ที่ประกาศไว้นั่นก็คือ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บังคับบัญชา สร้างความศรัทธาให้กับผู้รับบริการขอบคุณครับ